วันนี้มีคำถามเจอสถานการณ์ที่ว่ากองหน้าโดดเดี่ยวโดนคู่สู้ประกบผู้เล่นฝั่งเราอะรับอยู่ในแดนตัวเองแล้วก็เลือกโยนบอล มาให้กองหน้าแต่ทำยังไงให้ครองบอลโดยที่ไม่ให้คู่สู้เนี่ย เข้ามาแย่งบอลเพื่อรอเพื่อนเนี่ยขึ้นมาเติมหลักๆเลยก่อนที่บอลจะมาหาเราเนี่ยเราต้องสแกนก่อน มองก่อนคู่สู้อยู่ตรงไหนเขาอยู่ชิดไหม บอลอยู่ทางกราบขวาเราก็ต้องเปิดลำตัวมาฝั่งนี้เพื่อจะไปเอาบอลทางนี้ ถ้าบอลอยู่ทางทางกราบซ้ายเราก็ต้องเปิดลำตัวอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะไปเอาบอลทางนี้ หนึ่ง ดูก่อนเขาอยู่ตรงไหนจังหวะที่โค้ชเคลื่อนที่เพื่อจะมารับบอล เราจะรู้ได้ไงว่าเขา ตามไม่ตามมาก็แค่หันไปมองคู่สู้ มองพื้นที่ด้านหลังว่ามีพื้นที่ตรงไหนบ้างที่เราแตะบอลแล้วเราพลิกเนี่ยเราจะหลบตัวนี้ได้แต่ถ้าเขามาชิด เนี่ยจังหวะที่เขามาชิดเนี่ยถ้าเป็นระยะหน้ากรอบสิบแปดหลา ถ้าเราเลือกลงไปต่ำ เกินไปในแดนตัวเองเกินไปเราก็จะทิ้งพื้นที่ข้างหน้าประตูไว้เยอะตรงนี้ฝ่ายรับชอบเพราะมันอยู่ห่างประตูแต่ถ้าเราไม่เลือกลงไปล่ะเราจะเลือกอยู่ค้ำเขาไว้อยู่หน้ากรอบแบบนี้รอให้บอลมาหาเราทำยังไงเก็บบอลให้ได้เนี่ยกองหลังใช้ลำตัวบังเข้ามาแย่งบอลอยู่ตรงนี้จังหวะนี้เราจะแตะไปขวาไปซ้ายได้ไหมถ้าเราเลือกแตะไปแตะไปอ่ะคู่สู้ตาม อ่ะตามตามตามมาด้วยอย่างเงี้ยระหว่างเนี้ยเขาเรียกว่าเก็บบอลรออ่ะอย่างเวลามีบอลนะเราคลองบอลคู่สู้ถึงตัวเนี่ยเราอะคลองบอลอยู่เราใช้ลำตัวแค่เปิดครึ่งลำตัวแบบนี้แขนกันคู่สู้อ่ะคู่สู้ตามเนี่ยอันเนี้ยจังหวะนี้เราเลือกคลองบอลเพื่อไอ้รอให้เพื่อนร่วมทีมเข้ามาเติมแต่ถ้าเราจะเลือกไปล่ะแล้วถ้าเราแตะบอลไม่ดี โดนแย่งเราเสียบอลจะทำยังไงที่ไม่ให้แตะบอลแล้วคู่สู้แย่งได้ก็ใช้ลำตัวบังไปเรื่อยๆแบบนี้โอเคปะบังเจเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเขาพวดเขาจะแย่งบอลสุภูพวดแล้วก็พลิกไปฝั่งแล้วก็ไปยิงประตูเขาจะพิงอยู่เนี้ยเพื่อรอจังหวะจิ้มหรือทำลายเกมปึ๊บมาครองบอลจังหวะนี้ บอลมาหาเราทับ ปึ๊บอ่ะสุภูชนปึ๊บปึ๊บไอ้ฟาว เป็นข้อดีของที่เราใช้ลำตัวบังถ้าเขาเข้าพรวดหรือเข้ามาชนเราฟรีคิกหน้ากรอบ ถ้าเรามีตัวยิงดีโอกาสที่จะเข้าเยอะมากผู้เล่นฝ่ายรับเขาจะไม่เลือกชนหรือจะไม่เลือกฟาวเขาจะเลือกบังคล้องจะเลือกบังแตะเพื่อจะพยายามจะแย่งบอลเขาจะไม่ไม่พยายามฟาวแต่เราอยากไปเอาบอลเร็วล่ะสถานการณ์ที่สองเราไม่อยากพิงเขาแล้วหนึ่งเรามองคู่สู้ป่ะ เรามองไหมเขาอยู่ตรงไหนกับความเร็วในการไปเอาบอล จอดถ้าเราลงไปเอาบอลเราไปช้าอ่ะหนูตามเราไปช้า ทึบ เนี่ยอย่างเงี้ย เราไม่มีโอกาสได้พลิกเลย เขาถึงตัวตลอดเลยแต่ถ้าเราลงไม่เอาบอลเร็วล่ะอ่ะดูโค้ช จะว่า ทึบ นี่เห็นยัง เราได้บอลแล้วคู่สู้อยู่ตรงนู้นอย่างเงี้ยเป็นความสามารถเฉพาะตัวเราแล้ว เราพลิกหาเขาได้เนี่ยเราจี้หาเขาเนี่ยเราจะโยกหลบไปยิงประตูได้ไหมทุกครั้งที่ เราไปเอาบอลเร็วจริงเห็นไหมว่าโค้ชเนี่ยหันไปมองคู่สู้ตลอดเลยเพื่อเช็คความเคลื่อนไหวของเขาตลอดเวลาเราจะได้เลือกเล่นในสถานการณ์ที่เขาเข้ามาแย่งได้ถูกดูโค้ชนะครับ ชึบ แกถูเขาไม่แย่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วโยกจะไปแล้วก็ เลือกที่ จะยิงประตู อาถึงบอลก่อนจริงแต่เขาก็มาถึงเพราะเรามาช้าแก้แก้โดยการลงขยับมาเอาบอลให้เร็วเพื่อ ที่จะได้เลือกพลิกบอลไปเผชิญหน้าเขาแบบนี้เปลี่ยนจาก ลงมาช้าเป็นลงมาเร็วแล้วก็หันไปมองว่าคู่สู้อยู่ตรงไหน ลองไปทำดูรับรองว่าได้ผล